ท่านผู้ชมนะฮะซึ่งพวกเรากลับมากันอีกแล้วกับเกมรวมร่าง รอบนี้เป็น Ep 2 ซึ่งพวกเราอยู่บนภูเขาเอเวอเรสต์ล้อเล่นพวกเราอยู่บนต้นไม้ เออใช่เป็นภูเขาเอเวอเรสต์โอเคกด แล้วมันก็จะคูณสองคูณสองโอเคไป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  ตอนนี้พวกเราก็ภารกิจเดิม ฟรี ยู จี ซี Event โอเคซึ่งพวกเราต้องทำอีกสิบแปดภารกิจในนี้ เออภารกิจนี้ต้องเอาอันนี้ ใช่ปะอันนี้อ๋อไม่ใช่ อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แฮะ เหมือนต้องเอาอันนี้กับอันนี้มารวมกันแล้วก็เอาอันนี้มารวมกับอันนี้ ใช่แล้วก็ได้มาแล้วโอเคเอามาใส่ โอเคมา ลิเวอรี่และ รอ โอเคซึ่งเราต้องเก็บเก็บบล็อกพวกนี้ให้ครบด้วยนะ เออระหว่างเราพวกเราก็เก็บ เก็บให้ครบเลยแล้วกันนี่อึบนี่ไง เออเอาอันนี้มารวมกับอันนี้แล้วก็เอาอันนี้ รวมกับอันนี้โอเคโอเคมาอัปเกรดตรงเทียนี่ก่อนนี่ โอเค มา เราจะตัดคลิปเลยดีไหมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะผสมไปเรื่อยๆ แล้ว ก็จะรอภารกิจนี้ด้วยนะโอเค
กุจิ
โอเคนะท่านผู้ชมซึ่งเราเอาไม้มาใส่อันนี้อีกภารกิจหนึ่งนะ เออแป๊บนึงนะ โอเคใส่ โอเคแล้วก็มีอีกภารกิจอีกสามภารกิจ โอเค Time Lapse ซึ่งท่านผู้ชมภารกิจต่อไปแอบยากแต่ได้เงินเยอะมาก โอเคสงสัยมีน้องเพชรมาด้วย โอเคมีน้องเพชรมา ด้วยนะฮะ โอเคจึ๊บ คืออันนี้มันทำยากมากเลย กว่าจะได้ไออันสีขาวๆนั่นคือยากอยู่นะ โอเคนี่อันนี้รวมอันนี้อันนี้มารวมอันไหนก็ได้อันไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ต้องไปรวมอีกอันนึงถึงจะได้อะ นี่เนี่ยโอเคเอาอันนี้มารวม เจ็บ เอาอันนี้มารวมอันนี้อันนี้ก็เอามารวมอันไหน แล้วก็เอาอันนี้มารวมกันก็ได้สีขาวแล้ว โอเค เฮ้ยทำไมไม่หยิบ โอเคเราต้องการไอ้สี ไอ้ไออาคาเซียอีก สองอัน อาเคเซียอีกสองอันเหรอ โอเค นี่ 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 แล้วก็เอานี้มารวมกัน แล้วก็มารวมกันอีก เอาอันนี้มารวม แล้วก็เอามารวมกับอันนี้
ผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่กลางทะเลเป็นเวลาสามวันสามคืนเมื่อใกล้หมดแรงเธอจึงคิดได้ว่าจะอยู่รอดได้นานขึ้นอีกหน่อยด้วยการกินหอยทะเล
แล้วก็ โอเค
เธอเหลือบ
เอาอันน
รอบๆอย่างหี้วาดระแวง
มารวมกันกับอันนี้
ใกล้ ความตระหนกเธอจึงได้เปลือกหอยเข้าปาก
แล้วก็ได้มาสองอัน แล้วก็เอามาวาง
ว่ามัน กัดให้ทะลุได้
แล้วก็เอามาวางอีกอันหนึ่ง
เธอก็หยิบเปลือกหอยขึ้นมาและพยายามขูดเอาเนื้อหอยออกมา แต่กลิ่นที่เหม็นเน่าทำให้แทบจะกลืนไม่ลง
แล้วก็เอาอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อีกอันด้วย
ช่วยให้เธอมีแรงพอที่จะสู้ต่อไปได้ ทันใดนั้นทะเลก็เริ่มปั่นป่วน
นี่นะ
มีฉลามตัวหนึ่งกำลังว่ายวนอยู่รอบๆตัวเธอด้วยท่าทีคุกคาม
ปึ๊บ
เธอปีนขึ้นไปบนโขดหินและเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของมันอย่างระมัดระวัง
แล้วก็อันนี้ โอเคส่ง
แต่แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อเธอเห็นถังน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำ
เอ๊ะได้เงินมาเยอะมาก นี่แน่
ก็แล่นเข้ามาในหัวของเธอ
ซื้อ
เป็นแผนการที่จะเอาชีวิตรอด
แล้ว Time Lab
อีกครั้ง จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุด
โอเค
ล่อฉลาม
ได้อันหนึ่งแล้ว ต้องการอีกอันโอ้ย
หลายครั้งเธอก็ไม่สามกลางทะเล
โอเค ได้ละ นี่ รวม แล้วก็เอาอันนี้มารวมกัน นี่ โอเค กว่าจะได้ แล้ว โอ้โห มีหลายภารกิจ ภารกิจนี้แล้วก็ ว้าว โอ้ ขอเปลี่ยนแล้วกัน ขอถอนคำพูดเลยโคตรยาก โอเค แล้วอันนี้ อุ๊ย อันนี้ง่าย อันนี้ไม่ยาก โอเค นี่
กูเป็นพี่มึงมาเล่นหัวกูได้ไงล่ะ
เอาอันนี้มารวม นี่
ก็มึงเป็นน้องไงกูเลยเล่น
เอานี้มา นี่ โอเค ส่ง
คุกแห่งนี้มีนักโทษคนหนึ่งชื่อเจซีเขามักจะรังแกนักโทษที่อ่อนแอกว่าเสมอ
อีกสิบห้าโอเค
และวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจที่จะ
แล้วก็ต้องเก็บให้ครบด้วยนะ โอ้ย
ชายก็เตะเขาล้มลงไปก่อน
โอเค ซึ่งภารกิจต่อไปเราได้ของครบแล้วนี่ อันนี้สามอัน
เออร์แมนเป็นฝ่ายชนะ
อันนี้หนึ่งอัน
พ่อจึงยื่นเงิน
โอเค ซึ่งไอ้สามอันนี้สามารถคราฟไอ้เหล็กอันนี้เป็นขั้นต่อไปได้เลยนะ
ที่เบาะหลังมีโบยพระเอกของเรื่องนั่งอยู่ด้วย
โอเค อ่ะนี่ตึ๊บ
เขาพูดขึ้นว่าผมอยากจะขึ้นสู้บ้าง ถ้าผมชนะคุณเอาไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนผมเอา
โอเค
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
มาแล้ว มาแล้ว
พิเศษนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆของเด็กมันเดิมพันกันด้วยชีวิต
อยู่ไหน
ในคุกแห่งนี้มีนักโทษคนหนึ่งชื่อเจ
เออโอเค มันมาแล้ว มาแล้ว นี่ อันนี้
เขามักจะรังแกนักโทษที่อ่อนแอกว่าเสมอ แล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจที่จะหาเรื่องนักโทษคนใหม่
นี่โอเค
แต่เขาไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าพรรคพวกของเจซีกรูกันเข้ามาล้อมชายคนนั้นไว้จากทุกทิศทาง
เอามา นี่
แต่ชายคนนั้นกลับพูดขึ้นว่าก่อนที่ฉันจะนับถึงห้าพวกแกทุกคนควรไปจากที่นี่ซะ
เอามานี่นะ นี่
เมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนต่างหัวเราะเขา
แล้วก็
ขณะที่การนับเริ่มขึ้นเจซีจึงพุ่งเข้าโจมตี
เอาอันนี้มา
แต่ปรากฏว่านักโทษคนนั้นกลับคว้ามีดสั้นของเจซี
แล้วก็อันนี้
ไปที่ไหล่ของเจซี
โอเค โอเค มาดูกัน อันนี้สุ่ม สุ่มสุ่มสุ่ม
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อุ้ย ได้ระดับแร แรโอเค working working มือมือ โอเค อัตโนมัติ เยี่ยมเยี่ยม อัตโนมัติ เออ ไปไป จิบ เออ ไม่อยาก สกิปเลย เผื่อมันสร้างบล็อกใหม่ อุ้ย เพื่อนช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันนี่ เออ นี่ โอเค ช่วยกันนะ ช่วยกัน จึบ ก็จึบ เอ้า มันเปลี่ยนบล็อก ช่างมัน โอเค เอามาใส่นี่ โอเค จะได้บล็อกไอ้นี่แล้ว บล็อกแรกอันหนึ่ง ต้องใช้อีกเยอะเลย นี่ โอเค แล้วก็เอานี่ มารวมกัน ที่เหลือก็ปล่อยให้มันจัดการ
มิติจำท่านี้ได้ไหม
อืม
ทำไมมิวไม่ชอบให้เราเพิ่งใส่
ก็เอาอันนี้มารวม ทำไมมันไม่เอามารวม โอเค เอามารวมได้อันนี้ เออ ปล่อยยังไงเนี่ย Free Auto Click โอเค เร็วมาก ตอนนี้เขาทำงานกันแบบ โอ้โห เอานี้รวมกัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่ใครทำงาน
นี่ไง เด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ด นี่ไง เอามารวมกัน เอามารวมกัน ใกล้ได้แล้ว โอเค มาดูกัน สองอย่างนี้รวมแล้วได้อะไร ว้าว ได้ทอง นี่ กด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 
แบบอะไรนี้
ฮะ แมปรวมร่าง อัดคลิปอยู่ จอยมาได้นะ เอ้วันไหนที่เราอัดคลิปอยู่จอยมาได้นะ เอ๊ะนี่นี่นี่เอ้ย ผมก็ยังไม่รู้นะ ถือไว้แล้วเอาออกไง คือบางครั้งเนี่ยผมสะบัดแบบนี้มันก็ออกเลย ผมสรุปผมก็ยังไม่รู้มันเอาออกยังไง เออ นี่
ผม
โอเค เร็วมากอุ้ย quest มาแล้ว quest มา เออ อันนี้ยากสุด เอ้ย ไม่ยากนะ ไม่ยากนะสำหรับ ไม่ยากเท่าไหร่เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ตัวนี้มันก็น่ารำคาญเนาะ นี่เอานี้ใส่แล้วก็เอาอันนี้ เออเอามารวมกันเลยนี่เอารวมกันนี่ เอาอันนี้มาใส่เลยก่อนที่มันจะเอาไปรวม เดี๋ยวน้องเพชรมีชื่อเราไหม
ไม่รู้ น่าจะไม่มีมั้ง
หรือน้องเพชรจะให้เราแอด
ฮึ
หรือน้องเพชรจะให้เราแอดไป
โอ้มิวมิวแอปก็ได้
เดี๋ยวจะแป๊บนึงเราขอทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อน โอเค นี่ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปแอดน้องเพชรก่อน เดี๋ยวนะ ผมลืมอัด ใช่แต่ผมได้เพชรมาแล้ว จากทองกลายเป็นเพชรซึ่งมันทำงานเร็วมาก
มิสิกลืมอัดเหรอ
ไม่เรา ลืมอัดตอนรวมเพชร โอเคเอาอันนี้มารวม ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมก็เอามาใส่ได้แล้วนะ อันนี้ง่ายภารกิจเนี่ย แล้วผมก็อัปเกรดอัปเกรดมาเป็นขั้นนี้แหละ ซึ่งมันจะทำให้ไอ้นี่มันทำงานเลยโอ้โหโคตรเร็วอ่ะ อันนี้เร็วจริงนะผมแย่งมันไม่ทันแล้วเนี่ยโคตรเร็วอ่ะ โอเคนี่รวม โอเค แล้วเราผมภารกิจทั้งหมดนี้ง่ายแล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่อัปเกรดอันเนี้ยนะ มันจะง่ายมาก เรามีตัวที่รวมกันได้
รักมิวคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเคนี่
ตามสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
นี่แป๊บเดียวได้ copper แล้ว โอเคเอาอันไหนดีอันนี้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 เยี่ยมเลย เรามีอันนี้อยู่นี่เยี่ยมเลยอุ้ยได้บล็อกเหล็กแล้วเหรอเร็วมาก โอเคเอานี้มาเอ้ยอยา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 ไอ
ไม่
โอ้โห บอกแล้วอย่า เอาอันนี้มารวมเอาอันนี้มารวมด้วยนี่นี่ ก่อนที่ เดี๋ยวนะผมไม่มีบล็อกนี้ หรือมี ไม่มีผมไม่มีฮ่าฮ่า ทำไม่ได้อะทำไม่ได้เนี่ย มันต้องเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันนี่อันนี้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  อันนี้ก็ทำไม่ได้อ่ะ โอเค เอออันนี้ทำได้อันนี้ทำได้นี่มีอันนี้อยู่ เออง่ายมาก ผมว่าแป๊บเดียวได้น่าจะได้ ยู จี ซี เอ้ยแย่งอีกแล้ว ชอบแย่งอ่ะ อืมผมไล่ออกได้เลยนะไล่ออกได้เลยนะเด็กเนิร์ด มันชื่อว่าเด็กเนิร์ดมันชื่อเนิร์ด เคลทำอีกสิบสองภารกิจก็จะได้ละ list block อีกหลายบล็อกเลยก็จะได้ครบ เฮ้ยไม่เป็นไรเราได้เพชรแล้วดีใจแล้ว ได้เอ้ามันไม่ยอมใส่โอเคได้ทองเร็วๆมาก ผมปล่อยให้มัน เอ เอฟ เค ไหม ปล่อยไหม ผมจะปล่อย time lapse หรือเล็ก โอ้โหได้บล็อกทองแดงและเร็วมาก
อีกสี่ อีกสี่นาทีเดี๋ยวเราจอยไป
โอเคเดี๋ยวอีกสี่นาทีน้องเพชร เพื่อนผมจะจอยมา โอ้ ได้บล็อกได้บล็อกเหล็กแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะจะได้ขั้นที่ดีกว่าเพชรอ่ะเฮ้ยเอามานี่นี่แน่ จะได้ขั้นที่ดีกว่าเพชรแล้ว yes sir เอ้ยต้องเอาอันนี้มารวมกันก่อน นี่เนี่ยแย่งเลย เฮ้ยขาดฐานอีกหนึ่งขาดฐานอีกสองฐานอีกสองดูผิดดูผิดเฮ้ยนี่ไงฐานอันหนึ่งขาดอีกหนึ่งอัน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วเร็วเร็ว ขาดอีกหนึ่งอัน โอเค เยี่ยม โอเค เอามารวมนี่ นี่นี่นี่ ว้าว emerald เอ เอฟ เค เลยแล้วกัน มาท่านผู้ชมมาดูภารกิจต่อไปแล้วกัน ระดับ hard hard ตรงไหน easy ท่านผู้ชมได้ยินใช่ไหม easy อ้าว ผมเผลอรวม ช่างมันเอาบล็อกอื่นก็ได้ ผมผลิตได้เรื่อยๆอ่ะผลิตได้เรื่อยๆ easy ระดับ hard เหรอ อันนี้ก็รวมอ่ะรวมอยู่นั่นแหละ easy โอเคต้องการบล็อกเหล็กมันก็ไม่ easy มาก คือต้องการ บล็อกเหล็กสามอัน
Easy boy
บล็อก เหล็กอีกสามอันเฮ้ยเพื่อนเอามานี่เฮ้ยมันแย่งอ่ะ
Easy boy
เหมือนกำลังแข่งแย่งกันเลย โอเคมันก็ไม่ได้ง่ายมากนะต้องการบล็อกเหล็กซึ่งต้องเอามารวมหลายรอบเลย เฮ้ยแป๊บเดียวได้เงินประมาณนี้หรอเร็วมาก อ้าวได้บล็อกเหล็กหรอผมไม่ได้มอง มันอยู่ที่มือโอเคเอามารวม บล็อกนี้โคตรดีอะ เฮ้ยไปกระโดด obby รอดีกว่าระหว่างไอตัวนี้มันกำลังรวมอยู่ โอเคมากระโดด obby obby นี้มันเออ obby นี้มันก็ยากอยู่นะ โดนลาวารอบเดียวตายเลย เอีย มันไม่ได้ยากอะไรนอกจากพื้นมันโคตรเล็กอะ นี่อึ๊บเฮ้ย ขี้โกงผมขี้โกง นี่ข้ามเนี่ยไอ้พื้นตรงเนี้ยเล็กโอ้ยล่วง พื้นตรงนั้นอ่ะมันเล็กมากมีโอกาสตายมีโอกาสล่วงเยอะมาก โอ้ย โอเคท่านผู้ชมถึงแล้วนี่เงินคูณสอง คูณสองนี่ นี่แน่ อุ้ยอัปเกรดอัปเกรดทำให้เราเร็วขึ้นทำให้เราเร็วขึ้น บล็อกเหล็กก็ไม่มีเลยโอ้มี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 อันนึง นี่มีอันนึง นี่ โอเคเอานี้มารวมกัน
จอยมาแล้ว
โอเคน้องเพชรเพื่อนผมจอยมาแล้ว นี่ได้บล็อกเหล็กมาแล้วอันสุดท้าย เย้ ส่ง โอเค ระดับยากมันยากตรงไหนไม่เห็นจะยาก โอเคอุ้ยมีเงินเยอะอุ้ยผมซื้ออีกตัวดีกว่า ซื้ออีกตัวดีกว่า อุ้ย miner กากสุด เบื่อ ไม่เป็นไรผมใส่ได้ผมใส่ได้ ฮะ ฮะ มันใส่ได้ตัวเดียวใส่ได้ตัวเดียวเบื่อ เออมันใส่ได้ตัวเดียวต้องเอาอันนี้มา ต้องเอาเพชรมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เป็นไร ยู จี ซี อีกสิบเอ็ด โอเค โอเค ผม อยากใส่ด้วยอยากใส่อีกตัว <laughs> ไม่เป็นไร เอ เอฟ เค ดีกว่า เอ เอฟ เค เอิมไปดู น้องเพชรหน่อยสิ น้องเพชรเพิ่งเล่นน้องเพชรยัง กากอยู่เลยนี่ไงใช่ไหม ใช่น้องเพชรปะ ไม่ใช่ไม่ใช่น้องเพชรดูผิดคน เอ๊ะหรือใช่ ไม่ใช่ คนที่ชื่อว่ามูซ่ามูซ่าอุเอะ นี่สวนน้องเพชรนี่สวนน้องเพชร อันนี้ไงน้องเพชร ทำไมน้องเพชรหน้าแปลกๆอ่ะ เหมือนหน้าเคยไปเกย์คนอื่นมา โอเคระหว่างร้อยตัวนั้นมัน กำลังทำให้อยู่มาดูน้องเพชร นี่มันช่วยกันได้ปะ หรือช่วยกันได้นี่น้องเพชรเรารวมให้แล้ว นี่
ได้มันช่วยกันได้เหรอ
ช่วยกันได้ ทำไมบล็อกน้องเพชรมันน้อยจัง บล็อกน้องเพชรมันน้อยอะเราช่วยไม่ค่อยได้เยอะเลยเอามา บล็อกน้องเพชรมันน้อยอะโอ้ยมีบล็อกนี้โผล่มา มันมีแค่บล็อกเดียวอ๋อมีอีกบล็อกนี่ บล็อกไม่เกิดเลยอะน้องเพชรอ๋อนี่ไงเกิดแค่บล็อกเดียว ของน้องเพชรมันเกิดช้า
ใช้ยังไง
นี่ไงมาแล้ว นี่ นี่สิบห้าก็ต้องเป็นยี่สิบห้าแต่มันกลับยี่สิบหก โอเค ขอกลับไปบ้านเราก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วปิดเสียงไว้เหรอทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเกม ไม่ได้ปิดไว้นี่ เออหวัดดีมิชาโอเคนี่ส่วนเรา มา มารวมกันต่อ รวมมารัวๆมาทำ quest ด้วย quest อันนี้ ท่านผู้ชมผมได้บล็อกเพชรอีกอันแล้ว โคตรเร็วอะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้อันนี้
มันต้องทำภารกิจ
นะ
ภารกิจบนป้ายเนี้ย มันกด มันจะไม่บอกนะมันต้องหาบล็อกอะไรไปใส่มันก็ถือมาใส่ในนี้แต่เรามองไม่เห็นว่าภารกิจน้องเพชรเป็นอะไร
ใช่อ่ะ
น้องเพชรต้องทำเองภารกิจ
บล็อกไหนวะบล็อกนี้คือบล็อกอะไร
บล็อกสีส้ม เหมือนจะเป็นอันกากสุดอะน้องเพชร
ไหนอันกลางสุด
ถ้าเกิดน้องเพชรหาไม่เจอน้องเพชรก็รี น้องเพชรกดถังขยะเมื่อกี้นะ
นะ
กลับไปที่เดิม ที่ป้ายอะ
อืม
ท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกเหมือนจะ ครับไอ้นี่แหละ ครับขั้นต่อไป นี่เอานี้มารวมกันเอานี้มารวมกัน และก็เอาบล็อก emerald มารวมกันได้เป็น อะไรเนี่ย ทำไมมันกลับมาเล็กอะ ตอนแรกยังใหญ่อยู่เลยมันกลับมาเล็กอีกแล้วอะ โอเค หลังจากนี้รู้สึกเหมือนผมจะ เอ เอฟ เค เหมือนเดิม เพราะว่าผมขี้เกียจทำเอง <laughs> มาเอาไอ้บล็อกพวกนี้มาทำภารกิจ
เดี๋ยวว่ามิวสิกแล้ว
อ๋อ มันเป็นบล็อกทอง ไม่ใช่บล็อกเหล็ก น่าจะใช่นะ
อันนี้คณิตศาสตร์หรือว่าอะไร
ไม่ ไม่ใช่คณิตศาสตร์
เดี๋ยวเราจะช่วยมิว โคตรขำตัวของมีนอะ
นี่ไง ตัวจริงเราไม่ใช่ตัวนี้ ตัวที่เกมหลักเราไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้คือตัวอัดคลิปแล้วมันยังเป็นถั่วอยู่
ทำไมบ้านมิวสิกเร็วจัง
เราก็เล่นไปตั้งแต่คลิปที่แล้ว อันนี้ อี พี สอง อี พี แรกแล้วกากเหมือนน้องเพชรอะ แต่อันนี้ อี พี สอง
ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ
เราใส่ได้คนเดียว
หึ
ใส่ได้คนเดียวน้องเพชรใส่ไม่ได้ น้องเพชรต้องไปใส่บ้านน้องเพชรเท่านั้น โอเคทำภารกิจอีกภารกิจแล้ว โอเคหลังจากนี้ผมก็จะ เอ เอฟ เค นะ เพื่อรอให้ครบ สามสิบหก บล็อก ท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ซึ่งเมื่อได้บล็อกสีดำนี่มาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะฮะ พวกเราจะมา เก่งกว่านี้ให้ได้ ท่านผู้ชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย บ๊ายบาย